มีเด็กถือกระเป๋าให้สบายจังเลย
เอายักษ์ตัวไหนดี
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลย
<laughs> เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์น่าตกใจ เขาถามว่าเดินทางกับใครคะ
เดินทางกับแม่ครับ
แล้วเขาก็ถามว่ามีหนังสือยินยอมจากพ่อไหม
ไม่มีครับ
ตกใจคิดว่าอดแล้วอดเที่ยวแล้ว แต่เขาก็บอกว่าโอเคเดินทางหลายทีแล้วได้ <laughs> จะได้ขึ้นเครื่องแล้วดีใจไหม
ดีใจ เย้
เฮ้ย เฮ้ย amazing
นึกว่าอยู่ฮ่องกง
ชอบกลิ่นนี้มากเลย
ฮะ
ชอบกลิ่นนี้ กลิ่นรถไฟฟ้า
กลิ่นยังไง
กลิ่นรถใต้ดิน
โอ้โห มันกลิ่นมันเหมือนเรา เราอยู่ใต้ดินไงมันเลยกลิ่นจะจะชื้นๆหน่อย
มันดูแบบ
ไม่รู้ว่าจะมาทางซ้ายทางขวา
เฮ้ย
นั่งหัว
โว้ย
มาแล้ว อุ๊ย ไม่มีเก้าอี้เลยเหรอ so sad
มีมีแต่เรา
ไปเพตัน
โอ้ย
เราไปนั่งหัวขบวน
พร้อมไหม สาม ทำท่าเหมือนจะวิ่ง อุ๊ย <laughs> อุ๊ย ร้อนมาก นั่งหน้าเลยอะ
ริงไซริงไซ ตื่นเต้นไหมยังตื่นเต้นอยู่ไหม
เล่นมากเลย
อุ๊ย เจ๋งอ่ะ เพตันไม่ลืมเป๋าอ่ะ ขอบคุณนะ เมื่อกี้เพตันว่าไงนะ รู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนาะ
มันอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
จริง เด็กสบายไหม ผมมีก็สบายท่านี้ดี
ตัวเล็กใหญ่ใหญ่ตามความเป็นจริงแต่ไอไอตัวนี้ใหญ่เกินไป
หรอ <laughs> เก้าอี้เด็ก
เราจะขึ้นเครื่องตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้า boarding time แล้วก็บินจริงๆก็ประมาณห้าทุ่มครึ่ง แล้วเราจะไปที่ gate หนึ่งศูนย์สามน้ำเหรอห้องน้ำสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยห้องน้ำ
เฮ้ย เราเยี่ยมชมห้องน้ำหน่อยดีกว่า ว้าว เฮ้ย เราจะต้องพูดว้าวสักกี่ครั้งเนี่ย มีที่ให้ relax แบบ สบายไหมครับ
ไปกับ
โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก เอส หนึ่งร้อยเก้า ด่วน นั่งดู YouTube รอเครื่องขึ้น <laughs> ขึ้นมาในเครื่องแล้ว เรานั่งแถวเกือบสุดท้ายเนี่ย แถวสิบเก้า แต่ว่า อี บี ไกลมาก อี บี นั่งตรงนู้น ตรงนู้น ทำอะไรคะ
เบาหมอนข้างครับ
เหนื่อย เหนื่อยเลย หมอนข้างเตรียมตัวนอน เอาเครื่องนอนมา ยูฮู เจอกันอีกทีที่
Japan
เวลาไทยคือตีสามครึ่ง นอนพอไหม นอนไปแค่ประมาณสามชั่วโมงเองนะ เรามาถึงโตเกียวนาริตะแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบ เวลาญี่ปุ่นมาถึงเร็วเกินกว่ากว่ากำหนด ที่เมืองไทยยังตีห้าครึ่งอยู่เลย อากาศข้างนอกจะเป็นยังไงนะ
เก้าองศา
ว้าว เพื่อนแอร์ไลน์ อุ้ยโปเกมอน ชาวโปเกมอนน่ารัก Welcome to Japan เพตันถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเร็ว แล้วถ่ายรูปตรงนี้หน่อย ตอนนี้เราก็แต่งองค์ทรงเครื่องใหม่เรียบร้อยนะคะ เพตันขาดชุดเสื้อคลุมแฮร์รี่ เพราะวันนี้เราจะไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ว่าก่อนจะไปแฮร์รี่พอตเตอร์เราต้องเข้าโรงแรมก่อน เพราะว่าผิดแผน ตอนแรกเราจะส่งกระเป๋าไปที่โรงโรงแรมแล้วเราจะเที่ยวเลย แต่ว่าถ้าส่งกระเป๋าตอนนี้กระเป๋าถึงพรุ่งนี้ก็เลยไม่ทันก็เลยต้องนั่งรถบัส
ใช่ ใช่ นานเกิน
ก็เลยไปซื้อรถบัสเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมก่อน ไปเช็คอินใดๆเรียบร้อย
อากาศหนาวมาก
แล้วเราก็ค่อยออกเดินทางเที่ยวใหม่นะคะ
อากาศหนาวมากอ่ะ
ผิดแผนนิดหน่อย
อาอากาศหนาวมากอ่ะเย็น
อากาศเย็น
เย็นกว่าเปิดแอร์อีก
เฮ้ยเลิศอ่ะ คือดี
เย็น
คือดี
เรียกว่าเรียก
มามีก็จะแต่งตัวเหมือนแบบนักเรียนนิดนึงนะคะ
เรียกว่าหนาวเลยดีกว่า เรียกว่าหนาวเลยดีกว่า
อีวีก็จะเป็นพนักงานขนกระเป๋า ถึงบัสเบอร์สิบเจ็ดแล้ว รถออกตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา อุ๊ยตายแล้ว เปลี่ยนหน้าจอก่อน อุ๊ย ตอนนี้บัสเป็นเวเอ้ยตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสิบสอง วันนี้ทริปนี้เราจะมีกันแค่นี้นะคะสามคนนะคะสองผู้ใหญ่หนึ่งเด็ก เบา
ข้าวปั้นคืออาหารเช้า
ๆอาหารเช้าของเราข้าวปั้นหน้าแซลมอน
แล้วก็มีกาแฟ
โอเค ได้ รถเราออกเก้าโมงสามสิบห้านะคะ นี่ แล้วเราก็จะไปที่อ้าว นี่ Sheraton Grande Tokyo Bay หมายเลขสิบเจ็ดครับ โอ้โห เฮ้ย เหมือนแฮร์รี่เลยอะ
ไม่ทันไม่ทัน
ว้าว
นี่คือ ตั๋วนะคะ bus stop เบอร์สิบเจ็ด เก้าโมงสามสิบห้า คนละเท่าไหร่นะ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบทั้งหมด
สองสองพันสามร้อยสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กพันกว่าบาท
total บรรยากาศนะคะ โล่งๆอ่ะ ดูคนไม่เยอะนะ Golden Week จริงปะเนี่ย หรือว่าเขาอยู่กันในเมือง
เมื่อกี้ไกลเขาก็ตะโกนพูดมาตอนที่นั่งอยู่อ่ะบอกว่า ตอนตอนแรกคิดว่ารถจะเยอะแต่ทำไมรถไม่เยอะ
อืม มันดูจะต้องวุ่นวายกว่านี้นะ เพราะว่าวันนี้มันคือวันแรงงานแห่งชาติ International Labor Day เพราะฉะนั้น เขาไปอยู่ในเมืองกันแล้วมั้ง จะเป็นแฮร์รี่หรือจะเป็นรอน
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่หมวกโชว์สิ ว้าวมีก็คล้ายอยู่นะ มันมีขาดหมวกมันไม่มี
คือตั้งดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาเจ็ดภาคไม่เคยเห็นใครใส่หมวกอย่างนี้เลยนะ
ถ้าเขาไม่ใส่อ่ะ
ใช่เขาไม่ใส่ เขาไม่มีด้วยมั้งน่ะ
มี
ไม่มี
ว้าว One person one ticket.
One person one
ありがとうございます。お待たせいたしました。ありがとうございます。
ชอบความญี่ปุ่น
นั่งตรงนี้ได้ไหม
อุ้ยใกล้ไปเปล่า
ปากปากปากงั้นเข้าไป
เออแต่ก็ดีนะกว้างดี เอาเอาที่บีนั่งนี่เออนั่งนี่
เผื่อมีมีมีคนพิการมา
ไม่มีไม่มี อ๋อ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมเลย
シェラトングランデ東京ベイでございます。
โอ้โหยิ่งใหญ่
ありがとうございました。
ยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการ
またのご利用をお待ちしております。 This is the Sheraton Grand Tokyo Bay.
ทา สีให้มันจัดจ้านเหมือน Toy Story หน่อยก็สวย
Thank you for traveling with us.
เขาเขา
อันนี้
We look forward.
ถึงแล้วตอนนี้เราจะเข้าไปเช็คอิน เข้าทางไหน
เข้าตามนี้
ว้าว น่าจะทางนั้นแหละ
ห้องอาหารสวยมอง
นี่นี่คือความเชอราตันนะ ที่นี่คงความเชอราตันเอาไว้ หา reception ไม่เจอแต่ใหญ่จัด
ตรงนี้ก่อนก็ได้ลูก โอ้โรงแรมสวยจัง
อืม ยิ่งใหญ่เวอร์วังมาก กว้างมาก
ใหญ่จัง
เตรียมตัวพาสปอร์ตมาเช็คอินนะคะ จอยเกม
มันมันมีกิจเล่นแพ็คนี้
ว้าว เลิศมาก น่ารักอ่ะ โอ้โห ตืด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 นี่เป็นสองคนนะเนี่ย เล่นเป็นสองคน เล่นเป็นมาริโอกับเล่นเป็นหลุยจี้จองตั๋วรถบัสไป airport วันกลับ
เมชิ
ขึ้นห้องครับ ห้องได้แล้วด้วย เร็วมาก ประทับใจ ว้าว Eighth floor
เอ๊ะโหหนีสึนามิได้เราสูงพอ
ถ้าสึนามิมาเราหลบในห้องน้ำดีกว่า หลบในห้องน้ำ
น้ำช่วยเหรอ
ก็ดีกว่ากระจกกระจกแตกใส่หน้า เดี๋ยวหน้าเสียหาย <laughs> เอากดค่ะ ต้อง tap ไหม tap card ไหม
แต่ถ้าอยู่ในห้องน้ำก็
กดได้เลยเหรอโอ้
เออ
โอ้ กดได้เลย
ถ้าอยู่ในห้องน้ำก็กระเบื้องแตกใส่หน้านะ
ไหนชั้นอะไรมีอะไร นี่มีสระว่ายน้ำจะชั้นนี้นะสระว่ายน้ำชั้น Oasis ชั้นอะไรก็ไม่รู้ Oasis คือชั้นอะไรอ่ะ หนึ่ง
เราจะมีเวลาเดินในโรงแรมบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเวลาเลย
โอ้ยลิฟต์แบบลิฟต์แก้วด้วยอ่ะ โอ้ยนั่นไงดิสนีย์ซีมีตู้กดน้ำด้วยลูก
น่ารักอ่ะอุ้ยฉันฉันนี่สวยอ่ะโอ้ยตายแล้ว welcome to
Welcome to our beach
beach โอ้ยสวย
นี่คือนี่คือเขาอัปเกรดห้องให้เรานะ แต่ว่าฟังฟังไม่ทันว่าชื่อห้องอะไร
จริงว่า
เดี๋ยวไปดูในเน็ต
ได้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 ธีมได้ได้ธีมอ่ะโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นเหรอเฮ้ย
เบาๆ เฮ้ยมันเป็นแบบสวยอะมันเป็นเหมือนอยู่นี่ไง
มีลิงด้วย เอ้ ย
อยู่แบบ beach อะ beach นี่มัน
รู้สึกคุ้นๆน่ะเราเคยมาพักที่นี่
ธีม beach ไม่เคยครับ
ไม่ไม่เคย อุ้ยน่ารัก
เขาอัปเกรดห้องให้เราด้วยอ่ะ แล้วก็สามเตียงด้วยอ่ะ
แหม
คืนละประมาณหมื่นหก หมื่นหกกว่า หมื่นเจ็ดอ่ะ
ไม่โห
เก้าสิบ
เอ้ย
ไปละเก้าสิบบาท
ไม่ต้องเข้ามาเร็ว ต้องดัน
ว้าว ห้องน่ารักจัง
อุ้ยน่ารัก
ห้องน่ารักจัง
น่ารัก
สีสันสวยงาม เอาโห คิดว่าจะจัดเป็นธีมแบบว่ามีรูปภาพการ์ตูน สามเตียงจริงๆ queen size สอง เตียงจิ๋วหนึ่งเพชรต้านอนเตียงจิ๋วนะ
นี่เดี๋ยวเอาลากเตียงนี้มาติดกันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องจะลากมาไหมอ่ะ เพชรต้านอนเตียงจิ๋ว ถ้าดิ้นก็คือตกเตียงเลยนะลูก
โอเค
อ่ะ เรามาดูวิว เฮ้ย เราเห็นโตเกียวเบย์
ที่เปิดอยู่แล้ว
นี่ไง นี่ไงน้ำน้ำที่เขาบอกอะแต่เขาไม่ให้เล่น
เอ้า
เพราะว่าเขาให้เล่นเฉพาะอ่าช่วงหน้าร้อน summer
นี่ไม่ใช่หน้าร้อน
อุ้ยสวยมาก อันนี้ยังไม่หน้าร้อนเขามั้ง เฮ้ย คือดีอ่ะ อันนั้นโรงแรมอะไรไม่รู้
แต่ก็จริงนะ ถ้าเราไปว่ายน้ำตอนนี้เราก็น่าจะว่ายแบบ มีน้ำแข็งเกาะ น่าจะหนาวตายอ่ะ
แต่มันมี indoor นะ มี indoor ลงไปดูกันไหม
แต่แต่เอาดอเท่มาก ดูแบบดีมากเลยนะ มีน้ำตกด้วย
ใช่
มีหินด้วย
วิวกัน เมื่อกี้เราดูวิวกันมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราพาไปดู ห้องน้ำดีกว่า ห้องนี้สำหรับสามคน เราบอกเขาว่าเราพักสองผู้ใหญ่หนึ่งเด็ก เพราะฉะนั้นข้าวของทุกอย่างก็จะมีของผู้ใหญ่สองและเด็กหนึ่ง เริ่มต้นกันด้วย อุ้ย ยูกะตะไหนลองมาทาบตัวสิลูก ยูกะตะเด็กน่ารักมาก เดี๋ยวมาคืนนี้มาใส่โชว์กัน ทาบตัวเฉยๆทาบตัว โอ้โห ดูดิ น่ารักอ่ะ เลิศ เดี๋ยวคืนนี้ใส่นะ แล้วก็มี slipper เด็กด้วย slipper slipper เด็กเนี่ย น่าจะเล็กเกินไปนะ
มีตู้รีดมีมีที่รีดผ้าด้วย รีดผ้า
อ๋อใช่ ต้องมีต้องมี standard ต้องมี
จะไม่มีที่เป่าผม
มีอยู่ในห้องน้ำ กาแฟก็เป็นกาแฟ drip ค่ะ
ขั้นสุดยอดหรือเปล่า เป่าแล้วทำไม
drip on ค่ะ drip on มีอะไรอีก อุ้ยไม่แน่ใจว่าเขามีน้ำแข็ง on the floor หรือเปล่า ไม่น่ามีนะ เมื่อกี้เดินมาไม่เห็นนะอ่ะ ตามด้วยห้องน้ำ ตามด้วยห้องน้ำ
ไปตั้นฉี่ให้
ห้องน้ำมี มีบันไดเด็กให้นะ มีแปรงสีฟันเด็กด้วย มี cleansing ล้างหน้าด้วย
ขอดูไหนอะไอ้ไอ้เป่าผมไหนอะ
นี่ไง นี่ในนี้ก็มี shower แล้วก็ bathtub ให้เพตันเล่นด้วยนะ มีรูปเพนกวินด้วยเพนกวินรูปไอ้นี่ด้วย โรงแรมด้วยเชอราตันด้วย ประทับใจมาก เขาอัปเกรดให้เรา ชื่อห้องอะไรก็ไม่รู้
ชอบไปตีวัว
เป็นห้องธีมต้องเป็นห้องธีมแน่นอน
เอ้ย
เพราะว่าเขามีห้องธรรมดา
เออ เขาพูดอะไรจัสมินจัสมินอะไรก็ไม่รู้อะ
จริงเหรอ ไปถามใหม่ไป I have one อ่ะอัน
ดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า เน็ตไปดู
one more question.
นี่ปลาสวยอยู่นะ นี่ ปลาปลาชื่ออะไรนะ โดล่า นี่ไงนีโม่อยู่นี่ลูก ใช่ โอ้ย ไม่ต้องไปถึงเกาะขาม
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มีงานแต่งงานมานะวันนี้ ว้าว ห้องเราอยู่ข้างบนนั้น ที่เรามองลงมาเห็นบ่อยๆ เพตันกระโดดแล้ว กระโดดเลย บุ๋ม เย้ นี่สวนของของในส่วนของน้องน้อย ได้กลิ่นได้กลิ่นสระว่ายน้ำมาละ อุ้ยน่าตื่นเต้นนะเนี่ย ไปลูก โอ้
วันนี้ต้องกลับมาด้วยไหม
วันนี้เราจะไปดูกอซิลล่าที่ชินจูกุ แล้วเราก็จะไปแฮร์รี่พอตเตอร์ เพตันแต่งตัวพร้อมแล้ว
เดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว
เราตัดสินใจที่จะเดินกันไปที่สถานีเบไซด์โมโนเรลนะคะ เพราะว่าประมาณสามนาทีเอง ลองดูก่อนว่าสามารถเดินไหวไหม เพราะว่ามันมีรถบัสไปเหมือนกัน แต่ว่าต้องรอตามรอบเขาอะระหว่างทางก็จะมีให้ชมสวนนะคะ ดอกไม้จริงใช่ไหมเพตันดอกไม้จริงดอกไม้ปลอม
ดอกไม้จริง
สวยมาก ตลอดทาง นี่เดินมาหน้าโรงแรม โรงแรมของเราค่ะ เชอราตันค่ะ เชอราตันแกรนด์โตเกียวเบย์เพตันมานี่ลูก ฝนตกปรอยๆ ให้ต้องถือร่ม เพตันรอดแล้ว เพตันมีหมวก นี่สถานีอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม
มาลูก จับมามิ จับมามิไว้ครับ
โอ้ดูสิเขาจอดให้ทั้งที่ยังเดินไปไม่ถึงเลย
เดินมาถึงที่ Bayside Station แล้ว แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ เดินมาได้ เนอะ อากาศก็เย็นกำลังดี กำลังมือเย็นๆ นี่ไง นี่มันรถโรงแรมไง Sheraton Grand Tokyo Bay อ่ะ
อ๋อ
รถโรงแรมนี่แหละ
อ้าว
อุ๊ย เพลงแบบ
ไม่พอเหรอ
เจ้าหญิงดิสนีย์เลยอ่ะ ขึ้นมาที่รถไฟดิสนีย์
เออทำไมกลิ่นมันเป็นอย่างนี้ เราต้องไป Resort Gateway Station โอเค
เรานั่งมาลงที่ Resort Station แล้วเราก็จะไปต่อ ต่ออะไร อี บี เจ อาร์ เหรอ ต่อ เจ อาร์นะคะ
เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
เจอโดยบังเอิญ ก็เลยเข้าไปกินซะเลย ว้าว อุ่น ข้างนอกหนาวนะ เอาจริง
มีดเขาเท่มากอะเนี่ย มัน
เออไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
มีด มันหนักอะมีดมันหนักมันหั่นมันแบบปกติมีดมันจะเบาอะอันนี้มันหนักมันแรงกดให้มันหั่นง่ายๆได้อะเนี่ยแล้วมีดมันก็เล็กๆอะแบบไม่ได้ใหญ่มาก
อืม อันนั้นของเพตัน ของเพตันยิ่งใหญ่มาก ของมามี
มันจะเป็นมันจะเป็นไข่ด้วย
ของอีบีก็คล้ายๆของมามี
ไม่ได้ถอด
ของเพตันนี่ยิ่งใหญ่มาก หมดไหม
หมดอยู่แล้ว
ข้างล่างเป็นข้าวหรือเป็นอะไรอ่ะ
เป็นข้าวครับ
โอ้ ยังกับข้าวไอ้นี่แหละ ยังกับแกงกะหรี่เนี่ย
ใช่
ดีไหมระวังร้อนนะ
อืม อันนี้มันเหมือนแบบสเต็กอ่ะ เอ้ย แบบแฮมเบอร์เกอร์
ถ้าเป็นชิ้นมันจะอร่อย
ไหนขอชิมหน่อย
เนื้อบด
เหมือนของมามิ
กระทะร้อน
คล้ายๆ
อืม
เมื่อกี้ปรุงยายังไงนะ ไหนปรุงยาใหม่สิ อืม
ง่วงมากเลยต้องกินกาแฟก่อนจะหมดพลังอ๋อเรานอนน้อย
ใช่เรานอนน้อยมากเรานอนไม่ถึงห้าชั่วโมงเลยอะ
เรานอนน้อย <laughs> เราตื่นตอนตีสามพนักงานตื่นมา Good morning <laughs>
อยากจะร้องไห้
แล้วก็ไม่ได้มาเสิร์ฟอาหารทุกคนถามว่าจะซื้ออะไรไหม <laughs> คือ
ปลุกมาซื้อของ เปิดไฟด้วย เสียงดังโหวกเวก อาหารหอม อาหารหอมมาก
โชคดีที่เฟตันไม่มีผ้าปิดตาก็เลยไม่ตื่น
อืม อีบีก็พีผ้าปิดตาแล้วปิดไปปรากฏสักพักนึงรู้สึกอะไรมาถูขาอ๋อคนข้างในออกแล้วเขาไม่เขาจะออกแต่ไม่ปลุกเราเขาพยายามจะข้ามลงไป
เขาจะออก <laughs>
<laughs>
เออ นั่งอย่างนั้นไม่ดีเลยเนาะ แย่เนาะ
ดีเพราะถ้าเกิดว่าเราจะออกเราจะออกไม่ได้เราอยู่ริมมาถูกแล้ว
อ๋อ เราควรจะต้องนั่งกันเองอะ ออก เอ สอง สตูดิโอทัวร์ ป๊าบ ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาที่ แฮร์รี่พอตเตอร์ สตูดิโอทัวร์นะคะ อากาศก็คือทั้งฝนตกทั้งลมแรงแล้วก็หนาวครบ ครบครันนะคะวันนี้ ตั้งแต่เช้าเรามาเนี่ย อุ๊ย ใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกเลย ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเราเพิ่งจะได้เรื่องประมาณหกโมงเย็น สี่โมงเย็นเนี่ย โอ๊ย ลมแรง จับหมวกไว้ อุ๊ย ลมจะพังไหมอ่ะ ลมอย่างแรงอ่ะ ถึงทางเข้าโรงเรียนฮอกวอตส์แล้ว ที่จอดรถก็มากมายนะคะ ว้าว Warner Brothers สตูดิโอทัวร์